สวัสดีทุกคนครับผมพวกผมเซริสึคอสครับผมนะ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผมเคยรีวิวมาและยังไม่เคยรีวิวนะครับ เราก็จะเอามารีวิวจบในคลิปนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นั้นเรา จะเอาหนังสือทุกเล่มที่เรามีนะครับ มารีวิวทั้งตู้หนังสือนะครับ แต่ยังไม่รวมกับชุดคอสเพย์กับมีดดาบหรืออุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังรวมแค่อุปกรณ์ที่อยู่ในตู้หนังสือของผมนะครับ ซึ่งไอไอการรีวิวอย่างเงี้ยเนี่ยผมเคยคุยกับช่องของคุณเออเขาชื่ออะไรแหละอ่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นนะเขาเคยพากย์เสียงเป็นนารายเออเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละ นั่นแหละนั่นแหละข้างๆแหละเดี๋ยวเรามาจะเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับผมที่ทุกคนเห็นข้างหน้าเลยนั่นคือโมเดลคิเมสึโนะยายบะนะครับผมนะมีทั้งหมดอยู่สี่ตัวมี ทันจิโร่ ทันจิโร่นี่ ทันจิโร่หัวดำนะครับ เออกล้องซูมสิครับซูมสิทันจิโร่หัวดำนะครับ แล้วเอาเอามือมาปิดอย่างนี้นะเพื่อให้มันซูมมันไม่ซูม โอ้ ส่วนนี้ก็คือคานาโอะครับผมคานาโอะที่อยู่กับ ชิโนบุนะครับผม เฮ้ยซูมสิครับเออช่างเถอะ มีคานาโอะเซนอิสึ ครับผม อิโนสึเกะ ครับ อ่า อ๋อ แล้วก็ข้างหลังนะครับอ่ะเรารีวิวโมเดลไปแล้วต่อไปก็ช่วงของหนังสือบ้างครับเดี๋ยวขอขยับไปใกล้ๆนะครับ พร้อมแล้วนะครับผมงั้นเราจะเริ่มรีวิวหนังสือเลยพร้อมแล้วก็ intro มา
これぐらいじゃ届かないこと分かっていたのに、敗北の少年、現実を変え、あんな風に空は飛べやしないんだ。こんな夜に意味があるなら僕らは地を這う。
เอาละครับมาเรามารีวิวหนังสือกันเลยนะครับผมก็ว่าไปถึงวันนี้เสียงมันจะค่อยๆหรือก้องๆนะครับเพราะว่าไมค์มันใช้ไม่ได้นะครับก็เลยพูดปากเปล่าอย่างนี้นะครับ ก็เลยจะเห็นได้ว่าผมขยับหน้าเข้าไปใกล้กล้องกล้องเนาะ อ่ะเสียงอาจจะค่อยหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นเสียงในคลิปเอานะครับลิงก็จะมารีวิวเลยอย่างแรกเลยครับ Guardian Corporation นะครับบริษัทพิทักษ์คุณหนูนะครับ หรือ ซึ่งภาคสองเขามีชื่อว่าบริษัทหนูน้อยหมวกแดงครับผมบริษัทพิทักษ์หนูน้อยหมวกแดง ก็ สองเรื่องนี้มันที่จริงมีอยู่สี่เล่มนะแต่ว่าผมสะสมได้แค่สองเล่มนะครับ ก็เป็นพูนิก้าสำนักพิมพ์นะครับเพราะว่าของผมเป็นแบบพูนิก้าสำนักพิมพ์เต็มไปหมดเลยครับผม อ่ะมาเราเรามาต่อกันเลยนะครับผมเราจะไม่ช้านะครับ มา มาทางเรื่องตรงข้ามมากนะครับผมเป็น ของ บอกก็เยอะมากครับ นั่นก็คือ การินปริศนาคดีอาถรรพ์ครับผมก็ มีทั้งหมดนะครับอยู่ ก็ไม่รู้ครับแต่รู้อยู่แค่ว่ามีหลายเล่มนะครับก็ผมก็สะสมได้แค่นี้นะครับ เป็นทั้งหมดก็คือมีคดีที่เก้า สิบแล้วก็คดีที่สิบห้ากับคดีสยองแล้วก็การินแบ็ค ปริศนาอาถรรพ์สีดำนะครับ ผมสะสมได้สี่เล่มมีอยู่สี่เล่มนะครับการินแบ็คและ แล้ว ก็การินผ่านไปแล้วก็มาคนต่อไปกันเลยครับผม เราเอาการินไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาเอาคู่ปรับของการินระหว่างก็คือ เชียนครับผมเชียนผมสะสมครบทุกเล่มครับผม ตั้งแต่เล่มหนึ่ง จนถึงปก limited เล่มห้านะครับผม ก็ยังยังเล่มอย่างนี้ยังมีขายอยู่นะครับให้ไปซื้อกันนะเพราะว่าปก limited นี่คือหายาก แต่ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ เออแล้วมันจะหายากตรงไหนวะเนี่ย อ่าต่อจากเชียนเราก็ต้องมาต่อกับ การย้อนอดีตของการินครับผม การินจูเนียร์ครับผม มีการินจูเนียร์ดาร์กไนท์เอ้ยดาร์กไนท์อีกแล้วที่พี่เราพูดดาร์กไนท์ไป มีการินจูเนียร์ดาร์กเดย์ไลท์ แล้วก็มีเดย์ไลท์ทั้งหมดนะครับอยู่ ห้าเล่มครับแล้วก็ ดาร์กไนท์นะครับมีอยู่สี่เล่มนะครับผมหน้าเดย์ไลท์ ดาร์กไนท์ บางคนบอกว่า figure มันบังบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย figure บังเอาลงเอาไม่เอาลงอ่ะอ๋อ เซสึเด่นคนเดียว อ่าเออขาอมหัวค่ะ เรากำลังขน figure ลงสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็รีวิวได้ครึ่งแล้วเรามาต่อกับเรื่องต่อไปกันเลยนะครับเป็น เล่มแบล็กนะครับผมเคยมีเคยรีวิวแล้วนะครับผมแต่ว่าเล่มนี้ยังไม่ได้รีวิวเป็นแบล็กเล่มที่สามเก้าสี่สิบเป็น สองเล่มติดกันนะครับผม ก็เป็นเล่มแบ็คที่ ยังไม่ได้รีวิวนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือ วงกตชั่วโมงโฮมรูม เล่มหนึ่งกับเล่มสองนะครับผมเป็นวงกตฉบับเด็ก อายุน้อยมากเลยวงกตถึงแม้อาจจะแก่แล้วก็ได้นะและก็คนที่กำลังคนตรงข้ามกับวงกตก็คือ รามินจากโซเชียลพิพากษาครับตอนนี้มีแค่สามเล่มนะครับ ก็เล่มสี่เมื่อไหร่จะออกก็ลุ้นกันไปนะเพราะเล่มสี่เป็นเล่มจบแล้วนะครับผม มา เรามารีวิวตรงที่วางอยู่ข้างๆนี้ได้ได้เลยครับ ก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่ามีวงกตกับ แฟนบุ๊กอ่ะเรามีดาบพิฆาตอสูรหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นดาบพิฆาตอสูรเล่มที่สิบห้าเป็นฉบับเล่มเก่านะครับ แต่ว่าเล่มเก่านี่ก็ ก็คือมันก็ยังจะมีการ spoil เนื้อเรื่องนะครับ ใครไม่ spoil ปิดตาไว้ ผมจะนับหนึ่งสามหนึ่งสองสามตุ้ม อ่ะมองไม่เห็นสินะครับ มาหนึ่งสองสาม ครับ <laughs> มันก็ไม่ใช่ฉากกับสำคัญอะไรสักเท่าไหร่แต่ฉากสำคัญอยู่นี่ครับผมหนึ่งสองสาม spoil แล้วเวลาครับ ต่อไปมาด็อกเตอร์สโตนครับ มีอยู่ประมาณนี้ครับผม มีอยู่เล่มสองถึงเล่มห้านะครับ แต่ว่า เล่มหนึ่ง ยังหาไม่เจอครับ มามาเรามาคุยกันเยอะแล้ว มาเรามาฝั่งนี้มั่ง แฟนบุ๊กหรือข่าวสารเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะ แต่ว่าเล่มนี้มันเป็นเล่มของยังเป็นเล่มของภาค เอ่อ ภาคหมู่บ้านช่างตีเหล็กนะครับ ก็เลยยังไม่มีข่าวสารอะไรเยอะมากมายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวต้องรอเล่มที่ยี่สิบสามออกนะครับ จะได้มีแผนที่ของปราสาทและขอบเขตนะครับ และก็ วงกตภาคกำเนิดนะครับ มีสองเล่มนะครับ เล่มหนึ่งกับเล่มสอง ก็มันอันนี้เป็นฉบับภาคปกรีบูตนะครับ เพราะว่าปกแรกมันยังหาไม่ทันนะครับ แล้วก็วงกตเรื่องเนี้ยหลังห้อง X Comico นะครับผมมีอยู่ ทั้งหมด แปดเล่มนะครับ แต่ว่าโดนยืมไปเล่มหนึ่งก็ยังไม่คืนนะครับ นี่ครับผม ที่จริงแล้วมันยังต้องมีอีกเล่มหนึ่งนะ แต่ว่าเขายังไม่คืน เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะที่จะไม่ได้ถ่ายอะไรมาก เพราะว่า เพราะว่าเห็นช่องของคุณเออชื่ออะไรนะเขาพากเป็นอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกรอบ ช่องของคุณคนนี้นะครับ ที่เขาเคยที่ผมคุยกับเขาว่า จะลองรีวิวหนังสือแบบยกชั้นไหมนะครับ ก็เลยลองมาทำก่อนเขาคือชิ่งงานเขามาทำหรือง่ายๆคือ มันไม่ใช่การก๊อปนะครับผมเดี๋ยวไปคิดว่ามันเป็นการก๊อปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับผม intro จบ มา
เอาละครั้งนี้อีกสักครั้งเรายังคงจะมองสักครั้งพอจะเธอก็พอไปแล้วจะพอไปแล้วเธอก็จะตามมาที่ได้ พอได้แล้วไม่มันยังไม่พอหากว่าเราไม่ยังยอมมันก็จะสักสิ่งที่เรายอมเจ็บเพื่อ